สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มา มื้อนี้มีอันน่ะเรื่องมา อั่น บ่แม่นเรื่องเขาเอิ้นว่าหยังวะ มีเรื่องมาแชร์เนาะ มี มี มีเรื่องมาแชร์ drama ให้พี่น้องฟังหน่อยหนึ่ง มันบ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตอิหยังดอก ที่จริงเรื่องเขาเฮ็ดหยังบุนี่ พวกผู้เฒ่าเขาเจ้าขายเครื่อง บ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตอิหยังแต่ก็ drama น้อยๆเนาะ เรื่องของเรื่องละแม่นอั่น ที่เราทานน่ะนะ เรากินเราทานกับ อั่น ลุงถานะ ลุงถาพาม่วนน่ะ แต่ว่าเรื่องทานนี่เราก็ทานตลอดอยู่แล้ว มัก เราก็มักเฮ็ดกินเฮ็ดทานนำคนนำหยัง แต่ก่อนทานนี่เราก็ แต่ตอนบ่ได้เฮ็ด YouTube พู้นแหละเราก็ทานตลอด ก็บ่ได้ลงฟอกลงเฟซ บางเทื่อก็ลง บางเทื่อก็บ่ลง มันก็แล้วแต่ซี้นะ บางเทื่อเราก็ให้เอื้อไพร่บ่ น้องไพร่ ให้หลาน ให้น้องนุ่งอยู่พู้นส่งเงินก่อน เราก็ส่งไปแทนเขาเจ้าซี้นะ ตลอดดอกเรื่องกินเรื่องทานเราบ่ได้ อั่น สิอันน่ะ บ่ได้สิ บางเทื่อก็ออก บางเทื่อก็บ่ออกว่าซี้ซะ ทานทั้งนำคนเด็กน้อยผู้เฒ่า ทั้งวัดทั้งวา เราก็เฮ็ดมาเบิดเนาะ บัดนี้มี drama บาดนี้ drama อิหยังเขามาเว้าข้อยว่า มีคนเว้าว่าทานน่ะคือสิแม่นอยากได้หน้าว่าซั้น อยากได้หน้า หน้าใหญ่ เอ้า หน้าข้อยก็บักใหญ่หนึ่ง หน้าใหญ่พอแรงแล้วเนาะ ว่าอยากได้หน้า หน้าใหญ่ แม่นหยังว่าน่ะสร้างภาพ เอ้า สร้างบ่สร้าง ข้อยทานก็เงินข้อย ข้อยบ่ได้ไปขอเงินเจ้ามาทาน แม่นบ่จุเจ้า ข้อยบ่ได้ไปขอว่าข้อยขอเงินแหน่เด้อ ข้อยสิไปทานให้ผู้นั้นผู้นี้ แม่นบ่ เออ แล้วถึงว่าข้อยสิทานน้อย มันก็เป็นน้ำใจของข้อย มันบ่แม่นข้อยสิให้ทานผู้ละล้านผู้ละล้าน สิบคนสิบล้าน ข้อยสิหาเงินไหวหวะไปทาน แม่นบ่ ข้อยก็ยายไปผู้เล็กผู้น้อย บางเทื่อมื้อหนึ่งห้าคนก็มีข้อยทาน บางเทื่อข้อยเห็นอยู่เฟซข้อยเอื้อไพร่ข้อยส่งไปผู้ละแสนผู้ละแสน ห้าคนก็ห้าแสน มื้อนั้นได้ห้าแสน เออ แล้วบัดนี้แต่ละเทื่อแต่ละมื้ออีก ข้อยทานตลอดเรื่องทาน ว่าว่าเรานี่หน้าใหญ่ อยากอันนั้นได้หน้า เอ้า เจ้าอยากทานเจ้าก็ทานน่ะแหม เจ้าสิมาเว้าให้ข้อยเฮ็ดหยัง ธรรมดาเราทานก็ต้องยอมือสาธุนำเราแม่นบ่จุเจ้า อันนี้มาเว้าให้เรา พอปานเราไปขอเงินเพิ่น ว่าสร้างภาพว่า แม่นหยัง ว่าเรานี่ผลประโยชน์ ผลประโยชน์อิหยัง อ้อ ข้อยฝากไปทานนำผู้หนึ่งเขาเฮ็ด YouTube คันผลประโยชน์ สมมุติว่าแม่นผลประโยชน์เนาะ แล้วข้อย YouTube ข้อยยังสร้างรายได้บ่ได้เทื่อซ้ำ เพราะว่ามันยังบ่ฮอดพัน อ่า Subscribe มันยังบ่ฮอดเจ็ดร้อยซ้ำ แล้วข้อยทานมานี่ก็ ข้อยทานตั้งแต่ข้อยบ่ได้เฮ็ด YouTube แม่นบ่ แล้วถึงว่าข้อยสิสร้างรายได้ อ่า เป็นผลประโยชน์ มันก็สิเป็นหยัง ข้อยบ่ได้ไปค้ายาม้า ข้อยบ่ได้ไปฆ่าคน ข้อยเฮ็ดดีนี่ ข้อยช่วยเหลือคน แม่นบ่จุเจ้า ข้อยเฮ็ด อ่า ด้วยความบริสุทธิ์ ถึงว่าข้อยสิ อั่น เว้าพื้นว่าพวกที่ว่าเขาเจ้าช่วยคนละเขาเจ้าสร้างรายได้หาผลประโยชน์ มันก็สิทธิ์ของเขาเจ้า แม่นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดดี คันเขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วเจ้าสิเฮ็ดซั้นบ่ เจ้าสิไปซั้นบ่ เจ้าสิเฮ็ดคือเขาได้บ่ล่ะ ไปบริจาคไปทานอยู่บ้านนอกบ้านนานั่นนี่ เจ้าเฮ็ดคือเขาได้บ่ล่ะ คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าอย่าเว้า แม่นบ่จุเจ้า ว่าเขาสร้างภาพว่าเขาหาผลประโยชน์ หารายได้ เอ้า เขาอยากเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเขาตั่ว เขาหาบริสุทธิ์ YouTube ผู้ใดก็เฮ็ดได้ คันเจ้าอยากเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดเถอะแหม เออ เขาบ่ได้ไปฆ่าคนตาย บ่ได้ไปค้ายาม้า บ่ได้ไปค้ายาเสพติดแม่นบ่จุเจ้า ข้อยก็งึดอั่นพวกความคิดแบบว่า เขาเอิ้นว่า อิหยังเกาะคำสุภาษิตเขาเจ้าเว้า มือบ่พาย เอาตีนขวงน้ำ ขอโทษเด้อเว้าบ่สุภาพหน่อยหนึ่ง ตัวนี้แหละพี่น้องเขาเจ้าว่า มือบ่พายเอาตีนขวางน้ำ แม่นบ่ เจ้าบ่เฮ็ด ข้อยบ่เคยเห็นเจ้าเฮ็ดนำคนซ้ำ เจ้าเคยช่วยเหลือสังคมบ่ ข้อยบ่เคยเห็น เออ คันหมู่เฮ็ดเจ้าก็ต้องยอมือ บ่แม่นเจ้าสิมาเว้าว่าเขาสร้างภาพ เว้าว่าเขา อั่น แม่นหยัง อยากได้หน้าบ่ อยากหารายดอกได้ได้ เอ้า เขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดด้วยความบริ อั่น สุทธิ์ เขาบ่ได้ไปจี้ไปปล้น บ่ได้ไปข่มไปขู่ให้ผู้ใดมากิน มาทานมา อันน่ะ สร้างรายได้ เขาบ่ได้ไปบอกผู้ใดมาออกเงินออกคำ เจ้าอยากทานเจ้าก็ทาน เจ้าบ่อยากทานเจ้าก็บ่ต้องทาน มิดปากอยู่คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้ แม่นบ่พี่น้อง มาเว้าให้เรา ข้อยบ่เคยเห็นเพิ่นหั้น ข้อยบ่รู้ว่าเพิ่นนั่นช่วยเหลือสังคมอิหยังแหน่ บ่เคยเห็น ข้อยนี่ช่วยมาตลอด ข้อยเว้าได้เต็มปากโลด แต่ข้อยบ่เฮ็ด YouTube ข้อยทานตลอด ข้อยบ่อยากเว้าดอก โอเค เท่านั้นแหละพี่น้อง ฝาก อั่น ข้อคิดเนาะ คือ คือ คือเพิ่นเว้าแหละ มือบ่พายอย่าเอาตีนขวางน้ำ ซั้นแหละ เว้า มาระบายสู่พี่น้อง สู่ฟัง สู่เบิ่ง สู่ฟัง เนาะ บ่มีอิหยังดอก ก็มีแต่เท่านี้แหละ มาออกมาว่าสิไป อั่น ร้านฟิลิปปินส์หน่อยหนึ่ง อากาศดีก็เลยออกมา แล้วก็เลยมาระบายหน่อยหนึ่งซะ บ่แม่นระบายดอก มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนำกันเนาะว่าเราเฮ็ดนี่มันผิดหวา ซี้หั้นนะ โอเค เอาเท่านั้นแหละพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี